Rolls-Royce Tradition und Moderne. Jüngster Beweis ist der Wraith. Auch der
CEO ของ BMW ให้สัมภาษณ์เป็นครั้งแรกเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เขาเป็นลมเมื่อเดือนกันยายนปี 2015 หลังจากเหตุการณ์ผ่านมาได้ 1 เดือน ฮาราลด์ ครูเกอร์ ผู้บริหารระดับสูงคนใหม่ของ BMW เป็นลมบนเวทีที่งาน Frankfurt Auto Show เมื่อเดือนกันยายนปี 2015 ครูเกอร์นั้นทรุดตัวลงในขณะที่เขาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นล่าสุดของ BMW ในระหว่างการแถลงข่าว หัวหน้าของ BMW กลับมาทำงานอีกครั้งหลังจากใช้เวลาเกือบทั้งสัปดาห์ในการฟื้นตัว เขากลับมาทำงานแล้วและรู้สึกฟิตเต็ม 100% โฆษกของ BMW กล่าวเมื่อเดือนที่แล้ว ตอนนี้นับเป็นครั้งแรกตั้งแต่เหตุการณ์เลวร้ายที่ครูเกอร์เปิดใจและอธิบายสถานการณ์ให้สื่อชาวเยอรมันได้ฟัง ตอนนี้ผมสบายดีแล้ว ครูเกอร์กล่าว ที่แฟรงก์เฟิร์ตวันนั้นผมยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่จากการที่ต้องเดินทางข้ามทวีปติดต่อกันถึง 2-3 ครั้ง และวันนั้นผมก็ไม่ควรที่จะขึ้นเวทีพรีเซนต์ตั้งแต่แรกด้วยซ้ำ เขาอธิบายเพิ่มเติมว่าเขารู้สึกอย่างไรหลังจากเหตุการณ์ที่เป็นลม มันไม่ดีนะที่มันเกิดขึ้นต่อหน้านักข่าวและกล้องถ่ายภาพมากกว่า 300 คน แต่ผมก็ผิดหวังเช่นกันที่ไม่ได้แสดงให้เห็นว่าทีมงานของเราเตรียมอะไรไว้สำหรับงานแถลงข่าวครั้งนั้น CEO ของ BMW เน้นย้ำถึงการสนับสนุนที่เขาได้รับจากเพื่อนร่วมงานและคำแนะนำจากแพทย์ หมอแนะนำให้ผมพักฟื้นที่บ้านสัก 2-3 วัน และผมก็ทำ ครูเกอร์กล่าว สิ่งที่ยอดเยี่ยมก็คือการสนับสนุนอันยิ่งใหญ่ที่ผมได้รับจากผู้จัดการที่เขาบอกผมว่ามันก็อาจจะเกิดขึ้นกับพวกเขาได้อย่างง่ายดาย หรือมันก็อาจจะเคยเกิดขึ้นจริงๆ เพียงแต่ไม่เปิดเผยต่อสาธารณะมากนัก ผู้จัดการหรือว่าคนอื่นๆก็เป็นเพียงมนุษย์เช่นกัน บทเรียนที่ได้รับคืออะไร ผมเรียนรู้ว่าผมต้องให้ความสำคัญกับสิ่งที่สำคัญที่สุดมากขึ้น และผมกำลังทำให้แน่ใจว่าผมมีสมดุลระหว่างงานและชีวิตส่วนตัวที่เพียงพอ ครูเกอร์และ BMW กำลังเตรียมตัวสำหรับปี 2016 ซึ่งเป็นปีแห่งการเฉลิมฉลองครบรอบ 100 ปีของแบรนด์ ซึ่งจะรวมถึงรถยนต์และแนวคิดการผลิตใหม่ของ BMW Group ที่น่าตื่นเต้น